สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันกับการเปิดคำทำนายจากหน้าไพ่กันอีกครั้งหนึ่งนะคะในช่องของ Bohotarot นะวันนี้ค่ะแม่โบโฮมาพร้อมกันกับไพ่สำรับเดิมเลยนะคะไพ่ภาพพยากรณ์หรือว่าไพ่ Oracle ชุดแสงสุขของอาจารย์สมบูรณ์สุขนั่นเองนะคะแล้วเราก็จะมาดูกันซิว่าไพ่แสงสุขค่ะอยากที่จะบอกอะไรกับผู้ที่เกิดทั้ง12ราศีกันบ้างนะคะว่าจะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้างในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนมิถุนายนนี้นะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ค่ะใน part นี้นะคะเราจะทำแยกออกมาก็คือเป็นรายปักษ์แล้วนะคะให้รู้คำทำนายตั้งแต่ช่วงวันที่1ถึง15มิถุนายนกันก่อนนะคะโดยเราจะเริ่มจาก4ราศีที่มีไพ่ขึ้นอยู่ตรงนี้ก่อนเลยค่ะและก่อนที่เราจะไปฟังคำทำนายกันนะคะฝากติดตามกันไว้ด้วยนะคะกับช่องของ Bohotarot นะคะเราจะมีคลิปวิดีโอแบบนี้แหละค่ะที่จะมาบอกในเรื่องของไพ่นะคะว่าไพ่เนี่ยอยากจะไกด์อะไรคุณอยากจะบอกอะไรคุณนะคะแม่โบโฮจะมาอัปเดตในทุกๆเดือนนะคะให้คุณได้ทราบกันว่ามีอะไรจะเกิดขึ้นกับคุณบ้างไพ่อยากจะเตือนให้คุณระวังเรื่องอะไรบ้างหรือจะมีเรื่องดีๆอะไรเกิดขึ้นให้คุณได้ใจฟูกันบ้างนะคะตามกันได้ใน ช่องของ Bohotarot นะคะ Subscribe กันไว้ได้นะคะแล้วก็อีกช่องทางหนึ่งค่ะนั่นก็คือการเข้าไปตามดูการอัปเดตต่างๆนะคะในเรื่องของไพ่พยากรณ์เนี่ยนะคะผ่านทางช่องทางของ Facebook นั่นเองนะคะกับ facebook.com/kachariisme นะคะอยู่ตามลิงก์ที่ลงไว้ให้ด้านล่างเลยนะคะเอาละไม่ให้เสียเวลาเนาะเรามาดูกันดีกว่าว่าไพ่แสงสุขอยากจะบอกอะไรกับผู้คนทั้ง12ราศีกันบ้างว่าในช่วงเดือนมิถุนายนนี้นะคะสิ่งที่คุณจะได้เจอพบเจอทั้งในแง่ของการงานการเงินแล้วก็ความรักความสัมพันธ์เนี่ยนะคะมีเรื่องอะไรจะเกิดขึ้นกับคุณบ้างเริ่มกันกับราศีแรกของเราเลยค่ะนั่นก็คือราศีมังกร นะคะสำหรับชาวราศีมังกรผู้ที่เกิดระหว่างวันที่15มกราคมถึง12กุมภาพันธ์เรามาดูหน้าไพ่ของคุณกันค่ะว่าออกมาหน้าตาเป็นแบบไหนนะคะ ไพ่ของชาวราศีมังกรค่ะได้หน้าตาแบบนี้เลยเดี๋ยวแม่โบโฮขยับขึ้นไปดีกว่าใกล้ๆเนาะจะได้เห็นที่หน้ากล้องนะคะ ไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงอะไรคะชาวราศีมังกรค่ะในช่วงครึ่งเดือนแรกนะคะของเดือนมิถุนายนนี้ การงานของคุณนะคะการงานของคุณนั้นจะโดดเด่นเป็นพิเศษเลยสำหรับผู้ที่ทำงานเป็นทีมค่ะนะคะคือถ้าใครที่ทำงานทำธุรกิจอยู่แล้วคุณทำงานเป็นทีมนะคะ หรือผู้ที่ทำธุรกิจแบบที่มีหุ้นส่วนอาจจะค่อนข้างโดดเด่นนิดนึงนะคะบรรยากาศการทำงานจะเป็นไปอย่างราบรื่นคุณจะรู้สึกกับการทำงานค่ะกับทีมของคุณกับหุ้นส่วนของคุณนะคะการทำงานในช่วงครึ่งเดือนนี้นะคะคุณจะได้ใช้ทักษะในการทำงานอย่างเต็มที่ ในขณะที่บางท่านเองนั้นมีเกณฑ์นะคะได้ไปฝึกอบรมค่ะเพื่อเพิ่มพูนศักยภาพ นะคะ แล้วก็ทักษะในการทำงานนะคะ เป็นช่วงที่คุณไม่ต้องรู้สึกโดดเดี่ยวกับบรรยากาศในที่ทำงานนั่นเองค่ะ ในแง่ของการเงินนะคะ ชาวราศีมังกรไพ่บอกว่าใน ครึ่งเดือนแรกนะคะ ครึ่งเดือนแรกของมิถุนายนนี้ คุณมีเกณฑ์เงินเนี่ยเข้ามาเรื่อยๆนะคะ อาจจะไม่ถึงกับมากมายนัก แต่คุณก็รู้สึกว่ามันก็ไม่ได้น้อยจนเกินไปนะคะ คุณอาจจะได้ใช้เงินไปกับการท่องเที่ยวหรือพักผ่อนในแบบฉบับลุยๆนะคะ อย่างที่คุณชื่นชอบนะ ตัวของบางท่านเองนั้นอาจจะหมดเงินไปกับการพบปะสังสรรค์กับเพื่อนฝูงในระยะนี้นะคะ ส่วนในแง่ของความรักและก็ความสัมพันธ์ค่ะสำหรับคนโสดนะคะ คุณค่อนข้างจะมีความสุขดีนะคะ กับเพื่อนฝูงของคุณ กับมิตรสหายของคุณค่ะ บางท่านเองนะคะ คนโสดบางท่านเองคุณอาจจะถูกชะตากับคนเพศเดียวกันนะคะ แล้วก็อยากจะทำความรู้จักให้มากขึ้นด้วยนะคะ ในส่วนของคนที่มีคู่ค่ะ ไพ่บอกว่าช่วงนี้นะคะนะคุณอาจจะติดเพื่อนไปสักนิดนึงนะคะ หรือบางท่านเองคุณอาจจะวุ่นวายกับหน้าที่การงานที่ตัวคุณเองนั้น มักจะไม่ค่อยได้อยู่กับที่ค่ะ เลยทำให้คุณไม่ค่อยมีเวลาให้กับคู่ของคุณเท่าไหร่นัก แต่ถามว่าความสัมพันธ์ยังดีอยู่ไหมไพ่บอกว่าความสัมพันธ์ก็ยังดีอยู่นะคะ แค่รู้สึกเหมือนอารมณ์มีคู่เหมือนมีเพื่อนนะคะ ก็อาจจะต้องเข้าใจกันนิดนึงนะคะว่าชาวราศีมังกรอาจจะยุ่งงานสักหน่อยในช่วงต้นเดือนนะคะ ครึ่งเดือนแรกของมิถุนายนนั่นเองค่ะ เอาล่ะ มาดูกันต่อดีกว่าใบที่2นะคะไพ่ใบที่2นะว่าไพ่จะบ่งบอกอะไรบ้างนะคะสำหรับผู้ที่เกิดในราศีถัดมาเลย นั่นก็คือชาวราศีกุมภ์นั่นเองนะคะ ชาวราศีกุมภ์ค่ะ ผู้ที่เกิดในระหว่างวันที่ 13 กุมภาพันธ์ถึง 14 มีนาคมค่ะ มาดูหน้าไพ่ของชาวราศีกุมภ์กันนะคะ ไพ่ใบนี้หมายความว่ายังไงกันมาดูกันดีกว่า ในแง่ของการงานค่ะ ชาวราศีกุมภ์นะคะ แง่ของการงานช่วงครึ่งเดือนนี้นะคะสำหรับใครที่มองหางานอยู่นะคะไพ่ใบนี้ขึ้นเนี่ยถือเป็นโอกาสที่ดีค่ะ เพราะว่าอาจจะมีคนนั้นมาชักชวนคุณนะคะ หรือให้โอกาสคุณให้คุณได้เข้าไปร่วมงานร่วมทำงานกับเขานะคะสำหรับท่านไหนที่มีการงานทำอยู่เป็นเรื่องเป็นราวอยู่แล้ว ในช่วงนี้ค่ะ คุณก็อาจจะฮอตสักนิดนึงในเรื่องของการงานนะคะ ถามว่าทำไมเป็นแบบนั้น เนื่องจากไพ่ขึ้นนะคะ มันมีเกณฑ์ที่จะคุณเองเนี่ยคุณจะต้องรับผิดชอบงานหลายอย่าง หรือมีหลายหน้าที่ที่คุณต้องทำนะคะ ในช่วงครึ่งเดือนแรกของมิถุนายน เลยนะคะ อันนี้คือมีงานเข้ามาแบบเนี้ยก็ให้ระวังนะคะ มีงานล้นมือหน่อยพูดง่ายๆนะคะ ต้องทำหลายอย่างหลายหน้าที่ระวังด้วยอย่างหนึ่งนั่นก็คือระวังเพื่อนร่วมงานที่ไม่จริงใจนะคะ เพื่อนร่วมงานที่ไม่จริงใจที่ทำงานของคุณเนี่ยระวังเอาไว้สักนิดนึงนะคะ อาจจะมีคนบางคนที่ทำตัวเป็นนกสองหัว นะคะ เดี๋ยวก็อยู่ข้างคุณ เดี๋ยวก็ไปอยู่ข้างใครก็ไม่รู้นะคะ คนคนนี้อาจจะเข้ามามีอิทธิพลกับการทำงานของคุณได้ในระยะนี้ค่ะ ส่วนในแง่ของการเงินนะคะ ไพ่ใบนี้ออกหมายถึงอะไรไพ่ใบนี้บ่งบอกว่าชาวราศีกุมคะการเงินนะคะในช่วงครึ่งเดือนแรกของคุณนั้นยังถือว่าดีอยู่นะคะมีเกณฑ์ได้เงินเพิ่มเติมหรือรายได้เสริมจากสิ่งที่คุณชอบหรือว่างานที่ทำให้คุณนั้นมีความสุขนะคะบางท่านเองอาจจะมีงานอดิเรกบางอย่างนะคะหรือว่าอะไรที่คุณชื่นชอบอยู่แล้วสิ่งนั้นนะคะมันทำให้คุณนั้น เกิดรายได้ขึ้นมานะคะนะอันนี้ก็คือไพ่บอกมานะคะบางท่านเองอาจมีคนเข้ามาช่วยเหลือในเรื่องของการเงินด้วยค่ะและตัวคุณเองนั้นมีเกณฑ์ที่อาจจะจับจ่าย เงินนะคะไปกับการซื้อของชิ้นใหม่นะคะซึ่งของที่ว่าเนี่ยอาจจะเป็นของที่คุณมีอยู่แล้วมีใช้งานอยู่แล้วนี่แหละแต่คุณอยากได้เพิ่มอารมณ์ประมาณนี้นะคะอาจจะเกิดขึ้นได้กับเรื่องของการเงินของชาวราศีกุมค่ะส่วนเรื่องของความรักและความสัมพันธ์คนโสดมีเกณฑ์ที่คุณนั้นอาจจะถูกชะตากับคนเพศเดียวกันได้นะคะหรือถ้าคุณไปชอบใครอยู่นะก็อาจจะมีคนใหม่ๆ นะคะเข้ามาทำให้หัวใจคุณไขว้เขวได้เหมือนกันค่ะส่วนคนที่มีคู่ช่วงนี้อาจจะต้องระวังหัวใจของตัวเองให้ดีสักนิดนะคะเพราะว่ามีเกณฑ์ที่คุณนั้นอาจจะไปถูกใจใครบางคนเข้าก็ได้หรือบางทีคุณอาจจะอยู่เฉยๆค่ะแล้วมีคนเนี่ยเข้ามานะคะส่งสายตานะแบบชอบพอคุณอะไรประมาณนี้ค่ะแสดงออกให้รู้ว่าถูกใจคุณนะประมาณนี้นะคะก็อาจจะต้องระวังในเรื่องของความรักและความสัมพันธ์เอาไว้สักนิดหนึ่งสำหรับคนที่มีคู่ค่ะเดี๋ยวเราไปต่อกันนะคะกับ ราศีถัดมาเลยนะราศีถัดมาเลยก็เป็นในส่วนของชาวราศีมีนนั่นเองค่ะผู้ที่เกิดในระหว่างวันที่15มีนาคมถึง12เมษายนมาดูกันสิคะว่าไพ่ของคุณหน้าตาเป็นยังไง นี่คือไพ่ของผู้ที่เกิดในราศีมีนค่ะมาดูกันนิดนึงนะคะว่าครึ่งเดือนแรกในเรื่องของการงานนะไพ่บอกว่าการงานของคุณเนี่ยนะคะมีความมั่นคงดีค่ะเป็นการทำงานในบรรยากาศที่ทำให้คุณรู้สึกและก็สัมผัสได้ถึงความสบายใจ ผู้ใหญ่เองนั้นก็ให้ความเมตตาในตัวคุณด้วยนะคะมีคนคอยให้ความช่วยเหลือทำให้การทำงานของคุณนั้นราบรื่นค่ะสำหรับใครที่เป็นหัวหน้านะทำงานในตำแหน่งหัวหน้าหรือเป็นเจ้าของธุรกิจค่ะคุณจะสบายใจในเรื่องของการงานมากขึ้นนะคะสามารถที่จะวางใจไว้ใจลูกน้องหรือ คนที่คุณเล็งแล้วว่าคุณได้ทำงานดีนะคุณอาจจะวางใจเขามากขึ้นให้เขาเนี่ยเข้ามาช่วยในเรื่องของการดูแลธุรกิจของคุณหรือการงานของคุณได้นะคะส่วนในแง่ของการเงินค่ะไพ่บอกว่าการเงินของชาวราศีมีนนั้นคล่องตัวดีนะคะมีให้ใช้จ่ายแบบสบายๆจับจ่ายได้แบบไม่ต้องกังวลมากนักค่ะตัวคุณเองนั้นอาจมีการใช้จ่ายเงินไปกับการทำบุญการดูแลคนที่คุณรักหรือแม้แต่การไปพักผ่อนในสถานที่บรรยากาศดีๆท่ามกลางธรรมชาติด้วยนะคะและในแง่ของความรักและความสัมพันธ์ค่ะไพ่ใบนี้บ่งบอกนะคะว่าสำหรับคนโสดที่เป็นชาวราศีมีนก็ยังมีความสุขกับครอบครัวดีนะคะคืออยู่กันกับคนในครอบครัวก็มีความสุขดีอยู่แล้วแต่ถ้าคุณคาดหวัง เรื่องของการเจอใครสักคนหนึ่งไพ่ก็บอกนะคะว่าคุณเองมีโอกาสได้เจอคนที่ทำให้คุณรู้สึกได้ถึงความใจดี มีน้ำใจแล้วก็อัธยาศัยไมตรีที่ดีค่ะ บอกเลยว่าไม่ต้องกลัวเหงาแล้วนะคะสำหรับคนโสดชาวราศีมีนนะคะ ในขณะที่คนมีคู่เองก็มีความสุขดีในความสัมพันธ์ค่ะ ถือเป็นความสัมพันธ์ที่มั่นคง มีคู่ชีวิตที่ดีแล้วก็ดูแลกันเป็นอย่างดีซะด้วยนะคะ เป็นที่พึ่งพิงทางใจให้กันและกันได้เป็นอย่างดีค่ะ และนี่คือคำตอบของไพ่นะคะสำหรับชาวราศีมีนค่ะ ปิดท้ายนะคะในส่วนของวิดีโอนี้กันกับ ราศีสุดท้ายก่อนนะคะใน EP นี้นั่นก็คือชาวราศีเมษนั่นเองค่ะ มาดูไพ่ของชาวราศีเมษสักหน่อย ได้ไพ่หน้าตาแบบนี้นะคะ เดี๋ยวแม่โบโหถือเข้าไปใกล้ๆให้นิดนึงเนาะกับชาวราศีเมษนะคะว่าเอ๊ะ หมายถึงอะไร ชาวราศีเมษค่ะ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 13 เมษายนถึง 14 พฤษภาคมนะคะ ในแง่ของการงานไพ่บอกอะไรบ้างนะคะ การงานของชาวราศีเมษเขาบอกครึ่งเดือนนี้นะคะ การงานจะดำเนินไปได้นะคะด้วยดีเลยนะคะ ด้วยความโปร่งใสและความถูกต้อง ไพ่บอกนี้ นะคะ การงานจะดำเนินไปได้ด้วยดีนะคะ แต่ มันต้องเป็นไปด้วยความโปร่งใสและความถูกต้องด้วยนะ บางท่านนะคะ คุณอาจจะมีเรื่องให้คุณเนี่ยต้องเข้าไปเกี่ยวข้องในแง่ของการทำงานที่คุณจะต้องยึดหลักความถูกต้องและความยุติธรรม บางท่านเองคุณอาจต้องสวมบทคนกลางค่ะ คอยไกล่เกลี่ยเจรจาแก้ปัญหาบางอย่างในที่ทำงาน เพื่อให้งานของคุณนั้นเดินหน้าต่อไปได้ในแบบที่ทุกฝ่ายตกลงกันได้ด้วยดีนะคะ ส่วนในแง่ของการเงินค่ะ ไพ่บ่งบอกนะคะว่าการเงินอยู่ในเกณฑ์ดีค่ะ บางท่านเองนั้นมีแนวคิดที่อยากจะจัดสรรเงินของคุณนะคะ เอาไว้ให้เป็นสัดส่วน อยากจะจัดสรรเงินสำหรับการใช้จ่ายและการเก็บออม เรียกง่ายๆว่ามีสติกับการใช้จ่ายในช่วงนี้เป็นอย่างมากเลยล่ะค่ะ และในส่วนของความรักและความสัมพันธ์นะคะ ไพ่ใบนี้นะคะของชาวราศีเมษนะคะ บ่งบอกว่าคนโสดค่ะ ที่กำลังสนใจใครอยู่ มีเกณฑ์ที่คุณนั้นจะได้เจอคนที่คุณรู้สึกว่าเท่าๆกันกับคุณนะคะ เดินด้วยแล้วหรือคบหาไปแล้วรู้สึกว่าไม่ต้องมีใครรู้สึกไม่ดีกับใครอ่ะ คือรู้สึกดีพอๆกัน เพราะว่าคุณสัมผัสได้ถึงความเท่าเทียมกันจากคนที่คุณสนใจอยู่ค่ะ ส่วนคนมีคู่นะคะ คุณยังคงรู้สึกได้ถึงความสบายใจ และพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับทุกๆอย่างไปด้วยกันค่ะ จากคู่ของคุณ ถือเป็นความสัมพันธ์ที่ทั้งสองฝ่ายนั้นมีความเสมอภาค และยอมรับซึ่งกันและกันเป็นอย่างดีนั่นเองนะคะ และนี่คือคำทำนายค่ะของ ชาว นะคะ ราศี มังกร ราศีกุม ราศีมีน แล้วก็ราศีเมษค่ะสำหรับรายปักษ์นะคะ ตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 15 มิถุนายนนี้ค่ะ ว่าไพ่แสงสุขอยากจะบอกอะไรกับคุณนะคะ ส่วนใครนะคะที่ต้องการดูไพ่นะคะแบบบุคคลนะคะ เฉพาะบุคคลนะต้องบอกก่อนเพราะว่าคลิปวิดีโอนี้ทำมานะคะ ไม่ได้เฉพาะเจาะจงใครคนใดคนหนึ่งนะคะ ดังนั้นแล้วเนี่ยใครที่อยากจะดูลึกๆนะคะ แบบ ของเราเองว่าเอ๊ะมันจะออกมาเป็นยังไงไพ่จะบ่งบอกยังไงนะคะก็สามารถติดต่อแม่โบโฮได้นะคะตามช่องทางที่ระบุไว้ในคลิปวิดีโอนี้เลยนะคะเอาละค่ะส่วนชาวราศีอื่นๆนะคะไม่ต้องน้อยอกน้อยใจไปเดี๋ยวแม่โบโฮจะมาอัปเดตให้ฟังกันต่อว่าราศีถัดไปนะคะไพ่ของคุณหน้าตาเป็นยังไงและไพ่บ่งบอกอะไรกันอีกนะคะแล้วนะสำหรับ4ราศีที่ทำนายพยากรณ์ไปให้แล้วนะคะไว้มาเจอกันได้ค่ะกับอีกคลิปหนึ่งนะคะช่วงครึ่งเดือนหลังของมิถุนายนนะคะแม่โบโฮจะกลับมาอัปเดตให้อีกว่าไพ่อยากจะบอกอะไรกับคุณบ้างสำหรับคลิปนี้ขอบคุณกับการติดตามรับชมด้วยนะคะชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ค่ะแล้วก็อย่าลืมกด subscribe กันไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดวิดีโอการทำนายดวงชะตานะคะที่จะอัปเดตใหม่ๆมาให้คุณได้ดูกันเรื่อยๆเลยค่ะบ๊ายบายแล้วนะคะสวัสดีค่ะ